สวัสดีค่ะมาพบกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำสไลม์กันอีกแล้ว วันนี้จะมาสอนทำสไลม์สูตรครีมอาบน้ำกันนะคะ ก็นี่ก็จะเป็น นี่นะคะกาวผสมกับสีผสมอาหาร เห็นหรือยัง ในกล้องอาจจะสีไม่ค่อยชัดนะคะ แล้วก็ไปดูอุปกรณ์อันต่อไปนะคะ อุปกรณ์อันต่อไปก็คือครีมอาบน้ำผสมน้ำเปล่านะคะ ของเราเป็นครีมอาบน้ำโปรเทคสีเหลืองนะ ผสมน้ำเปล่าประมาณนึงนะคะ นี่ค่ะครีมอาบน้ำเราจะเป็นอย่างนี้นะโปรเทค ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็เทกาวกับสีลงไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะใส่อะไรเพิ่มก็แล้วแต่นะ ใส่ครีม ใส่แชมพูลงไปก็ได้ เราจะใส่ อันนี้ลงไปแล้วนะคะ ประมาณนิดนึงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จเลยนะคะคนเสร็จนะคะ มันก็จะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนอย่างเงี้ย เดี๋ยวหาที่ตั้งก็ก่อน มันก็จะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนอย่างนี้นะ อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มน้ำยาสไลม์ลงไปอีกนะคะ นี่ก็จะเห็นยัง แล้วก็คนไปอีก มันก็จะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่จนสไลม์เป็นก้อนเลยนะ ก็จะเห็นได้ว่ามันเริ่มจับตัวกันขึ้น เดี๋ยวเราจะ เพิ่มแป้งดีกว่า วันนี้นะคะเราจะใช้เป็นแป้ง เดี๋ยวเราใส่แป้งก่อนนะ นะคะ แป้ง ก็ ลืมแนะนำไปบอกนะว่าใส่แป้งนิดนึง แป้งยี่ห้ออะไรก็ได้ แป้งโยคีก็ได้นะ มันจะเป็นแป้งเภสัช แป้งแคร์ แป้งเด็กนะ ใส่เพิ่มลงไปอีก คนจนจับตัวกัน เป็นสไลม์ เลยนะ มัน ขั้นตอนนี้มันก็ยากพอสมควรนะ คือเนื่องจากเราผสมน้ำ เพื่อนๆก็ไม่ต้องผสมน้ำก็ได้ มันเริ่มเหนียวๆอ่ะ สีสวยมากเลย แต่อาจจะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะคะ อุ้ยช้อนหัก ตายตาย เหนียวมาก เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จเลยนะคะ ค่ะ พอมันก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะ นุ่มมากเลย ยืดมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงจิ้มกันเลยดีกว่า ฟูอ่ะ เนื้อมันฟูมากๆเลยนะคะ แผลได้บาง เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวสไลม์ให้ดูนะคะ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อน แล้วพบกันคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สนุกมากๆเลยนะ